Time to lose control.
Ladies and gentlemen สวัสดีครับ ขอเสียงปรบมือหน่อยได้ไหมฮะ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับที่ยืนอยู่ข้างหน้าบูธ nissan ตรงนี้นะครับ ปีที่แล้วใครได้มาบ้างฮะ ใครมายืนตรงนี้บ้าง มีด้วยเหมือนกันนะฮะ เพราะฉะนั้นนะครับ ปีนี้แหมปีที่แล้วนี่คือพูดคุยกับพี่ใบเฟิร์นแบบปกติทั่วไป แต่ว่าปีนี้มาแบบเหนือไม่เหมือนใครแน่นอนนะครับ เพราะว่าปีนี้เนี่ยจะได้พบกับปรากฏการณ์ battle ที่ไม่เหมือนครั้งไหนกับกิจกรรมเซลล์ซุปตาร์ท้าขายคิกส์โอ้โห ที่ต้องบอกว่าวันนี้จะมีสุดยอดเซลล์สองท่านนะครับที่จะมาขาย New Nissan Kicks e-Power ให้พวกเราได้ชมกันนะครับ Battle กันไปเลยนะฮะ สวัสดีคุณผู้ชมที่รับชมผ่านไลฟ์ของ nissan ด้วยนะครับ ยังไงวันนี้ในไลฟ์นะฮะ พิมพ์มาได้เลย Hashtag ทีมใบเฟิร์นหรือว่าจะทีมกิ๊กก็ได้นะฮะอ่าวันนี้นะครับ ก่อนที่เราจะไป battle กันนะฮะ อยากจะขอปลุกพลังนิดนึงได้ไหม เพราะว่าวันนี้ใครได้เห็นคลิปไวรัลของพี่ใบเฟิร์นบ้าง เออเขามีการขายไว้ขายแล้วใช่ไหมคืออย่างนี้ต้องบอกว่าพี่ใบเฟิร์นเนี่ยเขาพูดเอาไว้ว่า yes nissan เพราะฉะนั้นปลุกพลังนิดนึง เดี๋ยวผมพูด yes ทุกคนบอก nissan โอเคไหม yes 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 สุดยอดจริง ๆ นะฮะ แต่ตอนเชียร์เอาให้ดังกว่านี้นะครับ เพราะว่าอย่างที่เราทราบกันว่าจากคลิปไวรัลที่เกิดขึ้นเนี่ย โอ้โห ตอนแรกคนก็เดาว่าใช่ใบเฟิร์นหรือเปล่า เป็นใบเฟิร์นจริง ๆ แล้ววันนี้จะมาโชว์การขายให้ได้ชมกันนะครับ เอาล่ะ ก่อนที่ทุกคนนะครับจะไปเจอกับทั้งสองท่านวันนี้นะฮะ คืออย่างนี้เอ่อเดี๋ยวเราจะเปิดตัวจากฝั่ง Product Genius ก่อน คนนี้เป็นเซลล์ตัวท็อปของ nissan เลยนะฮะที่แบบโอ้โห ขายได้แบบ แล้วงานนี้คือยอดขายแบบปังมากนะฮะ เราจะเปิดตัวจากฝั่งของ Product Genius ของเรานะครับ ขอเสียงปรบมือดัง ๆ ให้กับคุณกิ๊ก Product Genius ครับ โอเค และอีกฝั่งหนึ่งนะฮะก็เป็นซุปตาสาวที่หลายท่านคงได้เห็นลีลาการขายผ่านคลิปไวรัลกันไปแล้วนะครับขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับคุณใบเฟิร์นเซลล์ซุปตา ยังไง
สวัสดีค่ะ
ยังไง
สวัสดีค่ะ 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 พี่กิ๊กสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พื้นลื่นมากนะคะ
สวัสดี ยังไงนะฮะ
พื้นลื่นมากนะคะ
ต้องระวังนิดนึงนะครับสวัสดีทั้งสองท่านนะฮะ
โอเค
ปีที่แล้วเจอกันแล้วคุณใบเฟิร์นนะฮะแต่ปีนี้พี่กิ๊กมาด้วย
อ่า
นะฮะปีที่แล้วที่พูดคุยกันชิวๆปีนี้ battle
ค่ะ
ไหวหรือเปล่ากลัวหรือเปล่า
ตื่นเต้นมากค่ะ แต่พร้อม
ตื่นเต้นแต่พร้อม
ใช่ เออ
อ่ามี
นี่เขาบอกว่าเขาทำคลิปขายด้วยนะคนเนี้ยเขาก็พร้อมสู้
จริงเหรอ อ่าคืออย่างนี้ใครที่ดูวันนี้แล้วแบบมีกำลังใจก็สามารถไปทำคลิปขายได้เหมือนกัน
ใช
ใช่ป่ะอ่ะโอเคแต่ว่าก่อนที่ทั้งคู่จะไปแข่งกันนะครับคุณกิ๊กโอเคไหมตื่นเต้นป่ะ
่
พร้อมค่ะ
เจอคุณใบเฟิร์นแล้วเป็นไงเป็น เอฟ ซี เขาเปล่า
ไหวค่ะ
สวยนะเป็น
ขอบคุณ
ค่ะ
เอฟซี เขาใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะ
แต่วันนี้ต้องแข่งกับเขานะ
ค่ะ
ไหวหรือเปล่า
ไหวค่ะ
สบายมากอยู่แล้วนะครับ
อ่า
เอาอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวผมพูดกติกาก่อนแล้วกันไปฟังกติกาพร้อมกันนะครับกติกานี่คือง่ายมากๆนะฮะกติกาก็คือว่าคุณกิ๊กและคุณใบเฟิร์นเนี่ยจะต้องมาโชว์ลีลาการขาย New Nissan Kicks e-Power โดยทั้งคู่นะครับจะต้องเลือกสิ่งที่เป็นไฮไลท์จากรถคันนี้ออกมาขายในสไตล์ของตัวเองเพื่อตัดสินว่าใครจะขายเก่งกว่ากันโดยเราจะแข่งกันทั้งหมดสองยกด้วยกัน
ยกละหนึ่งชั่วโมง
เฮ้ยไหวหรือเปล่าล่ะเราอะหนึ่งชั่วโมง
อ่า
ยกละ แล้วแต่นะฮะก็แล้วแต่ว่าจะเตรียมข้อมูลมาขนาดไหนเออแต่ว่าเรื่องต้องไม่ซ้ำกันนะ
นะ อ่าฮะ ได้
ได้เปล่าสมมติว่าคนนี้พูดไปเรื่องนี้แล้วคุณใบเฟิร์นห้ามพูดนะ
ห้ามซ้ำ
ห้ามซ้ำ
โอเค ไม่เป็นไร คิกเขามีอะไรให้ขายเยอะค่ะ ไม่ซ้ำหรอก
โอ้โหแต่นี่เขาเป็นถึง Product Genius นะครับเอาละฮะคุณผู้ชมครับก่อนที่จะไปดูการ Battle นะครับผมขออนุญาตใช้โอกาสตรงนี้นะครับแนะนำท่านคณะกรรมการผู้ทรงเกียรตินะครับท่านแรกครับคุณอิซาโอะเซคิกุจินะครับประธาน nissan มอเตอร์ประเทศไทยและ nissan ภูมิภาคอาเซียนครับขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับ ท่านต่อไปครับคุณอัจจิมาวรรณพินทุครับรองประธานสายงานการตลาดขอเสียงปรบมือดังๆครับ และอีกท่านหนึ่งนะครับคุณมังกรมังกรพาณิชย์นะครับกรรมการผู้จัดการบริษัทเมกาออโต้โมบิลติวานนท์จำกัดครับ
อ่า
เอาเลยฮะอย่างที่บอกไปนะครับพี่ใบเฟิร์นวันนี้เรามีไลฟ์กันด้วยคุณกิ๊กเราไลฟ์กันด้วยนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
แฮชแท็กมาเลยทีมใบหรือว่าทีมกิ๊กอ่าแฮชแท็กมานะครับโอเค
<laughs>
ทุกคนพร้อมไหมพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
พร้อมมากๆแล้วนะฮะอ่ะ พร้อมเสมอนะ
นี่
ชอบจริงเลยนะครับ
สุดยอด energy ดีมาก
โอเคถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีการนับสาม สอง หนึ่งแล้วให้แต่ละท่านเริ่มกันเลยนะครับเราจะพูดกันทีละคน
ฮะ
ใครก่อนดี เอาเป็นว่าให้พี่กิ๊กแล้วกันเพราะเขาเป็นถึง
ได้เลย
ได้ค่ะ
อ่
Product Genius โอเคไหม
ได้เลยค่ะ
า
พี่กิ๊กนะ
ได้เลยค่ะ
พร้อมไหม
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้ว สาม สอง หนึ่ง เริ่มครับ
ก่อนอื่นนะคะกิ๊กต้องอาขอบคุณนะคะทุกคนนะคะทักทายทุกคนก่อนแล้วก็ขอบคุณพี่เฟิร์นด้วยนะคะ งั้นกิ๊กขอเลือกเป็นเรื่องของ e-power มาขายก่อนเลยนะคะ
โหยจุดเด่นไปเลย
จัดไปนี่เอาซิ
<laughs> ได้เลยค่ะ แต่ต้องบอกก่อนว่าใครที่กำลังสนใจรถ nissan นะคะ ที่แบบขับได้ feel แบบรถไฟฟ้าไม่ต้องรอชาร์จไฟต้องนี่เลยค่ะ New Nissan Kicks e-Power คันนี้เลย เพราะว่าด้วยระบบของ e-Power Nissan นะคะเขาเร่งแรงเร้าใจขับ smooth แบบไม่มีสะดุดเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าเขาขับเคลื่อน
มันมันต้อง confirm มันเขาพูดถูกจริงๆจะต้องใช่ค่ะเลย
confirm นะ อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ช่วยเขานะ ไม่ได้ช่วยเขานะ
เออแต่มันเรื่องจริง
เออ ยังไงต่อ
คือด้วย e-power เขาขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เปลี่ยนจากน้ำมันเป็นไฟฟ้านะคะอ่าแล้วก็ไม่พอเพียงเท่านั้นค่ะ ยังประหยัดน้ำมันมากถึง ยี่สิบหกจุดสาม กิโลต่อลิตรค่ะ
โอ้โห
คือพูดสั้นๆค่ะ อันนี้ไม่อยากพูดยาวเพราะว่ากลัวพี่เฟิร์นจะหมดกำลังใจค่ะ
ใน
นี่ โอเค ยกแรกผ่านไปกลัวคุณจะหมดกำลังใจ
ได้ค่ะพี่กิ๊กได้
อันนี้เขาเอาชงเรื่อง e-power นะหลายคนจะรู้อยู่แล้วว่านี่ไม่ใช่รถไฟฟ้าร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าเป็นขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้า
อ่า ใช่ คือเขาเปลี่ยนน้ำมันเป็นไฟฟ้าอย่างที่พี่กิ๊กบอกค่ะ
อ่า อันนี้คุณรู้อยู่แล้วเหรอ
โอ้ยอันนี้ของของเจ๋งเขารู้กันทั้งประเทศ
เออ โอเค
อ้อ
ถ้างั้นตาคุณใบเฟิร์นบ้าง
ได้ค่ะ
โอเคนะ พร้อมไหม
พร้อมมากค่ะ
พร้อมแล้ว สาม สอง หนึ่ง เริ่มครับ
เพราะฉะนั้นนะคะใบขอสู้พี่กิ๊กด้วยดีไซน์ค่ะ เพราะว่า Nissan Kicks ของเราเนี่ย ขับไปไหนมั่นใจ เพราะว่าขับทุกวันไปไหนคนก็มองคนก็ชื่นชม เพราะว่าเขาเป็นดีไซน์แบบสปอร์ตพรีเมียมค่ะ หลังคานะคะเป็น two-tone ชุดแต่งสปอร์ตสีเงิน metallic รอบคัน ไฟเลี้ยว แอล อี ดี โอ้โห ทุกอย่างครบขนาดนี้ นี่ยังไม่นับข้างในนะคะ บอกเลยว่ากว้างขวางสบายมาก เบาะจะปรับเอนแค่ไหนก็ได้ ที่สำคัญแอร์เย็นฉ่ำ จะขนคนจะขนของอะไรก็มาเถอะค่ะ บอกเลยนะคะพี่กิ๊ก ขายทุกวันหรือจะสู้ขับทุกวันค่ะ
เออ เอาเสียงกรี๊ดให้ใบเฟิร์นหน่อย
ยอมไม่ได้เลยค่ะ
อ่า
เฮ้ย
ยอมไม่ได้
ยังไงดีเป็นไง
แกเราชอบขายของ
อันนี้เขาเอาเรื่อง e-power คุณเอาดีไซน์มาดีไซน์เป็นไงฮะ
อ่า
สปอร์ตไหมทุกคน สปอร์ตไหม
อ่า
โอ้ รถกับพี่ใบเฟิร์นใครสวยกว่ากัน
ปล่อยเท่ากันค่ะ
สวยเท่ากัน
อย่าทำให้แบบผู้ชมลำบากใจ
เออ อ่ะ โอเคนะครับ ทีนี้คุณกิ๊กบ้าง ยกที่สอง คุณกิ๊กเมื่อกี้ดีไซน์ไปแล้ว e-power ไปแล้ว เพราะฉะนั้นต้องเลือกใหม่นะ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
อ่ะถ้าพร้อมแล้วคุณกิ๊ก สาม สอง หนึ่ง ไป
ขับทุกวันแล้วพี่เฟิร์นเนี่ยใช้ครบทุกฟีเจอร์หรือยังคะ
โอ้โห
ถ้ายังเนี่ยกิ๊กขอแนะนำเรื่องของ Safety Feature เลยค่ะ เพราะต้องบอกก่อนนะคะว่า Nissan Kicks e-Power คันนี้เขามีระบบความปลอดภัยรอบคันเลยนะคะ อย่างเทคโนโลยีนะคะ อัจฉริยะกล้องรอบทิศทางนะคะ ไม่ว่าเราจะถอยเข้าถอยออกก็มั่นใจไม่มีปัญหาค่ะ หรือถ้าเราขับบนท้องถนนนะคะ ก็ยังมีเทคโนโลยีที่ช่วยเตือนก่อนการชนด้านหน้าอัจฉริยะที่มาพร้อมกับระบบเบรกฉุกเฉินอัจฉริยะ ขับไปไหนปลอดภัยไม่มีปัญหา แน่นอนเลยค่ะแต่ถ้าให้พูดตรงนี้บอกเลยว่าไม่หมดค่ะ
สุดยอด
แต่ถ้าเกิดว่าพี่เฟิร์นอยากจะรู้เพิ่มเติมเนี่ย
อ่า
เดี๋ยวกิ๊กจะแนะนำให้ฟังหลังเวทีอันนี้ก็ได้นะค
นี
อ่
ะ
่ มีอะไรคุยตรงนี้เลยค่ะพี่กิ๊ก
า โอเคขอเสียงให้พี่กิ๊กหน่อยครับมาเป็นไง
โอ้มาเต็มอยู่นะ
เรื่องความปลอดภัยนะ
เออ
e-power design ความปลอดภัยอุ้ย
เออรอบคันเลยนะของเราอ่ะ
รอบคันแล้วคุณไม่เหลืออะไรให้พูดแล้วนะ
อยากใช้คำว่าไม่เหลือมีอีกเพียบ
เฮ้ย ยังมีอีกเหรอ
ยังมี
อ่ะเพราะฉะนั้นถ้าพร้อมแล้วสาม สอง หนึ่งไปเลยฮะ
ไปขอพูดเรื่องความสะดวกสบายของ Nissan Kicks e-Power ของเราค่ะ บอกเลยนะคะ อย่างกล้องกระจกมองหลังของเราเนี่ย ไอ อาร์ วี เอ็ม ปกติเนี่ยเราเป็นคนชอบช้อปปิ้งใช่ไหมคะ ของมันจะ turn สูงขึ้นไปถึงข้างหลัง แต่ว่าไม่เป็นปัญหาค่ะ เพราะกล้องมองหลังเราสามารถเปลี่ยนเป็นกล้องมองหลังได้ เห็นทุกอย่างข้างหลังปลอดภัยแน่นอน ยังไม่นับ e-pedal step นะคะ ที่เป็นแป้นที่เราเหยียบหรือว่าชะลอเนี่ยฝั่งนี้เลยแต่เดินยากนิดนึงลื่น เหยียบแล้วก็ชะลอในแผ่นเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นเวลารถติดหรือไปไหนในเมืองที่ว่าเออรถติดจังเลยเมื่อยต้องเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาใน Nissan Kicks ของเราไม่มีค่ะเพราะเราใช้แป้นเดียวจบ ยังไม่นับ wireless charger นะคะ ที่เราวางโทรศัพท์ลงไปปุ๊บแบตเต็มปั๊บสะดวกสบายสุดๆแล้วก็ยังมีเกียร์ไฟฟ้าอย่าเพิ่งตบมือค่ะยังไม่ครบ
โอ้โห
มีเกียร์ไฟฟ้าด้วยนะคะสะสะดวกสบายมากๆ
โอ้
บอกเลยว่าไม่ต้องคุยหลังไมค์ค่ะ ไปข้างหลังอยากให้จองรถอย่างเดียวนะคะ ทุกคน
โอ้โหอย่างที่คนทราบกันนะครับใครจะจองรถ nissan ด้านหลังได้เลย
เชิญได้เลยค่ะ
นี่แหละอย่างที่เขาบอกว่าอย่าเพิ่งเลือกถ้ายังไม่ได้
ไม่ได้ลอง
เต้นะฮะ
แต่ก็ต้องเตือนอย่างหนึ่งนะคะ
ยังไงจ๊ะ
รถของเราเนี่ยถ้าใครได้ลองอ่ะ มันจองทุกคนนะคะ
นี่ แหมนี่แหละฮะ
เออ
step การขายของทั้งคู่นะครับคนหนึ่งเป็น Product Genius คือต้องบอกว่าพี่กิ๊กเนี่ยอาจจะไม่ไม่ได้มาอีเวนต์บ่อยไงไม่ได้ออกหน้ากล้องบ่อย
อ่าแต่เขาขายทุกวันเขาของจริง
เขาของจริงอยู่แล้วนะครับอีกคนหนึ่งก็ขับเองใช้เอง
ขับเองใช้เองค่ะ
นี่นะครับใช้เองเหมือนกันโอเค
อ่าใช้ใช้สีอะไรคะอ่าขับขับเป็นไงขับดีไหมอ่า
อ่า เออเหยียบมันมันเหยียบมันใช่ไหม
เออ
ที่สุดแล้วนะครับอ่ะเอาเป็นว่าตัดสินยากมากๆเลยอ่ะงั้นเอางี้ขอแบบเช็คเสียงของแต่ละคนก่อน
อ่า
ไหนใครทีมใบเฟิร์นขอเสียงหน่อยแล้ว
อุ้ยมีไฟกระพริบด้วย
โอ้โห
ทีมเอฟเฟกต์สุดยอด
ของจริงนะฮะอ่ะทีมพี่กิ๊กขอเสียงหน่อยพอๆกัน
พอพอเลย
ตัดสินยากเหลือเกินนะครับเพราะฉะนั้น่ต้องโยนหน้าที่นี้ให้กับท่านคณะกรรมการนะครับโดยเราจะให้คณะกรรมการผู้ทรงเกียรติทั้งสามท่านนะครับ
ใช ขึ้นมาขายก่อนเอ้ย
เฮ้ยไม่ใช่สิแหมเราก็นะฮะจะให้ชูป้ายเออเป็นการชูป้ายว่าจะให้ใครให้คะแนนเท่าไหร่อะไรงี้นะครับ
อ๋อ อ๋อโอเค อ่าฮะ
งั้นเราจะเริ่มจากคุณใบเฟิร์นก่อนแล้วกัน
ได้ค่ะ
ถ้าท่านคณะกรรมการคิดว่าคุณใบเฟิร์นขายเก่งชูป้ายเลยครับโอ้โห
อ่า
yes นิสสันสามป้ายครับคณะกรรมการให้พี่ใบเฟิร์นสามป้ายแต่ทีนี้ฝั่งคุณกิ๊กบ้างนะครับ
อ่า
ถ้าคิดว่าคุณกิ๊กขายเก่งขายเลิศแบบแนบเนียนสุดยอดขอชูป้ายนิดนึงฮะ
เอ๊
อ้าว สามป้ายเท่ากัน
อ่า
ทีนี้เอาเป็นว่าเสมอแล้วกันนะฮะเสมอกันโอเคไหม
ได้เลยเสมอกันค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ได้แชมป์แบบเป็นแชมป์คู่ไปเลยนะครับโอเคนะฮะวันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นกิจกรรมสนุกๆนะครับจากทาง nissan นะครับก่อนจะจากกันเดี๋ยวให้พี่ใบเฟิร์นกับพี่กิ๊กฝากอะไรถึงคุณผู้ชมนิดหนึ่งนะครับเริ่มจาก
พี่ใบก่อนก็ได้
พี่ใบก่อนแล้วกัน
โอเคค่ะก็อยากขอบคุณทุกคนนะคะที่มาร่วมสนุกกันวันนี้คอยเชียร์คอยทุกอย่างคึกคักมีความสุขมากๆแล้วก็ขอบคุณแฟนๆในไลฟ์ด้วยนะคะถ้าใครสนใจสิ่งที่เราสองคนขายไปซึ่งจริงๆบอกว่ามันมีเยอะมากอย่างที่พี่กิ๊กบอกว่าไปคุยกันหลังบ้านได้ก็ฉะนั้นก็อยากให้ไปลองไปคุยไปจับจองกันได้นะคะทุกคน
โอเค เสียงปรบมือให้พี่ใบเฟิร์นหน่อยครับน่ารักมากๆอ้าวคุณกิ๊กล่ะ
ค่ะก็คือเห็นกิ๊กขายได้แบบนี้นะคะก็ไม่ได้มีแค่กิ๊กคนเดียวนะคะเพื่อนเพื่อนเซลล์ nissan ที่เก่งๆเนี่ยยังมีอีกหลายคนเลยนะคะเราต้องบอกเลยว่าทุกคนพร้อมขายกันแบบสุดๆค่ะ
โอเคเสียงปรบมือดังๆให้กับพี่กิ๊กครับ
อ่าเพราะฉะนั้นเฟิร์นขอฝากอะไรอีกเพิ่มอีกนิดนึงแล้วกันค่ะ
อ่ะ ได้เลยฮะ
อย่างที่พี่กิ๊กว่าไปเมื่อกี้นะคะสำหรับพี่ๆเซลล์ nissan ทุกคนนะคะที่มั่นใจว่าขายเก่งอาจจะเก่งกว่าใบกับพี่กิ๊กก็ได้ก็อยากชวนทุกคนมาทำคลิปขายคิกส์ด้วยกันนะคะเอาให้ยอดพุ่งๆไปเลยกับเซลล์ซุปตาท้าขายคิกส์นะคะก็ฝากพี่ๆเซลล์ทุกคนด้วยค่ะรับรองว่ามีของรางวัลใหญ่รอทุกคนอยู่แน่นอนค่ะ
โอเค น่ารักมากๆนะครับสนุกสนานมากๆนะครับวันนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจอย่าลืมนะครับ New Nissan Kicks e-Power นะครับอย่าเพิ่งเลือกถ้ายังไม่ได้ลองนะฮะเข้ามาลองกันได้ที่บูธ nissan แล้วก็โชว์รูม nissan ทั่วประเทศได้เลยนะครับและพิเศษสุดๆนะครับสำหรับใครที่ตัดสินใจจองตอนนี้นะฮะเราขยายการรับประกันระบบ e-Power ให้เป็นเจ็ดปีนะครับเพราะฉะนั้นพิเศษขนาดนี้แล้ว ที่งานนี้นะครับแล้วก็โชว์รูม nissan ทั่วประเทศตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมนี้เท่านั้นนะครับเอาละครับลำดับถัดไปนะครับจะเป็นการถ่ายภาพร่วมกันนะครับนะฮะเราจะถ่ายด้วยกันสี่ช็อตนะฮะช็อตแรกนะครับจะเป็นเราสามคนนะฮะพี่เฟิร์นเชิญตรงกลางเลยครับขอก่อนแล้วกัน
ยินดีค่ะ ได้เลยค่ะขออนุญาตค่ะพี่กิ๊ก
นะฮะ มาเลยครับ โอเคนะครับ อ่ะโอเคนะครับ ลำดับถัดไปนะครับขอเรียนเชิญคุณอิซาโอะเซคิกุจินะครับประธาน nissan มอเตอร์ประเทศไทยและ nissan ภูมิภาคอาเซียนนะครับให้เกียรติขึ้นมาถ่ายภาพกับคุณใบเฟิร์นแล้วก็คุณกิ๊กด้านบนเวทีครับขอเรียนเชิญเลยครับ นี่นะครับอย่างที่ พี่ใบเฟิร์นบอกไปนะฮะใครที่สนใจทำคลิป ขาย New Nissan Kicks e-Power ก็จัดมาเลยนะฮะคุณใบเฟิร์นเขาท้าไว้แล้วนะครับใครที่สนใจทำคลิปจัดมานะครับอย่าลืมแฮชแท็กด้วยนะฮะเซลล์ซุปตาท้าขาย Kicks นะฮะ โอเคนะครับนอกจากจะถ่ายรูปแล้วนะครับเราก็ยังมีของที่ระลึกมอบให้ด้วยนะครับนี่นะฮะ โดยคุณอิซาโอะเซคิกุจินะครับ ประธาน nissan มอเตอร์ประเทศไทยและ nissan ภูมิภาคอาเซียนนะครับจะเป็นคนมอบของรางวัลให้ทั้งคุณใบเฟิร์นแล้วก็คุณกิ๊กด้วยนะฮะ อ่าเดี๋ยวถ่ายรูปอีกสักช็อตหนึ่งนะฮะ อ่า น่ารักมากๆนะครับ โอเค ลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญคุณอาจิมาวรรณพินทุนะครับรองประธานสายงานการตลาดนะครับแล้วก็คุณมังกรมังกรวานิชครับกรรมการผู้จัดการบริษัทเมกาออโตโมบิลติวานนท์จำกัดครับขึ้นมาถ่ายภาพร่วมกับคุณใบเฟิร์นแล้วก็คุณกิ๊กด้วยนะครับขอเรียนเชิญเลยครับ นี่นะครับก็เป็นกิจกรรมเซลล์ซุปตาร์ท้าขายคิกส์นะครับ ใครที่ยังไม่เคยลองนะฮะอย่างที่พี่เฟิร์นบอกไปนะครับอย่าเพิ่งเลือกถ้ายังไม่ได้ลองนะฮะเพราะฉะนั้นใครสนใจนะครับเข้าไปลองได้ที่บูธ nissan ของเรานะฮะ แล้วก็ที่โชว์รูม nissan ทั่วประเทศได้เลยนะครับเราขยายการรับประกันระบบ e-power ให้เป็นเจ็ดปีนะฮะเฉพาะงานนี้นะครับตั้งแต่วันนี้ถึงที่สามสิบเอ็ดธันวาคมนี้เท่านั้นนะครับ แล้วก็วันนี้หมดหน้าที่ของผมแล้วนะครับผมปอนภควัฒน์รัตนสิริภัยต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ อ่าและช็อตต่อไปจะเป็นพี่ใบเฟิร์นคนเดียวนะฮะขอรูปเดี่ยวพี่ใบเฟิร์นด้วยนะฮะตรงกลางเลยพี่
Time to lose control.